สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนคือเก่าหั่นละนะคะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยให้กิน ต้มจืดน้ำยายบุญแกงจืดนะคะแกงจืด <laughs> แกงจืดพี่น้อง อืม อืม ใส่หมูใส่ไข่ใส่กุ้งพี่น้อง ใส่วุ้นเส้น ผักกาดขาวแครอท กินแล้วก็จะ กวนแย้ม กวนพาย ปั้นเป่าใส่จากข้ามกันมันสิแสบท้องมันติดถวายท้อง หนึ่งเข้าไปเต็มกล้องอีกคือเก่าพี่น้อง แกงจืด กินรสชาติแบบนี้ล่ะมันจังค่อยบ่ เจ็บท้องเจ็บใจ สิบเอ็ดโมง ยี่สิบห้าพอไงยังพันมาอยู่มันนี่ วานนี่ก็มาเที่ยง อุณหภูมิข้างนอกมันนี่เจ็ดองศาพี่น้อง ก็ถือว่า บ่ปานใดห้าลังมือนะ สองสามองศาได้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มันสิเที่ยงแล้วมันก็สูงขึ้นมาเรื่อย ยายบลขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบบุญขอบคุณสำหรับ น้ำใจ กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่ ทักทายก็มาหายายบลแล้วก็ มาทั้ง หลังไมค์นะคะบ่ว่าจะเป็นทั้ง ทั้งไลน์ทั้ง Messenger เขามาถามข่าวถามข่าว บางคนก็เบิ่ง ช่อง YouTube แน่ เบิ่งแน่บ่ได้เบิ่งแน่ อืม ก็พอรู้ว่าเจ๊บนบ่มีแห้งสิกลับบ้าน ก็เป็นห่วงเนาะก็ทักมาทาง ไลน์ทักมาทาง Messenger เพราะว่ามีเฟซมีไลน์กันเนาะก็ส่วนมากก็จะเป็น เอฟ ซี ลูกค้าขาประจำเด้พี่น้อง ทักห่วงใยกันตลอด ขอบคุณหลายๆนะคะ อยู่บนพ่อมี แห้งมี สมาธิเว้า ก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงไปเนาะพี่น้อง เรื่องหน้าตาความสวยความงามไม่ต้องรอหาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพยายาม เบิ่งแยงเจ้าของให้ อยู่รอดปลอดภัยไปบ้านเฮาพุ่นล่ะพี่น้อง ฮอดบ้านเฮาจังว่ากัน ขอบคุณน้องๆทั้งสปป.ลาวนำเด้อพี่น้องเออ ทักทายเข้ามาถามข่าวถามข่าว พี่น้องเพื่อนบ้าน ทางสปป.ลาวนี่ เพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube หลายเด้อพี่น้อง เฮ็ดช่อง YouTube หลาย บางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็บ่ประสบความสำเร็จ เป็นหยังคือว่าแบบนั้นวะติ เฮ็ดหลายก็คนไทยเฮ็ดหลายก็เมืองไทย แล้วบทก็ไปเบิ่งหลายๆช่องคือกันช่องใหญ่ๆทางสปป.ลาว แล้วก็สอนกันเฮ็ด สอนกัน ให้มีรายได้ทางโซเชียลเพราะว่ามันเป็นเงินดอนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เงินประเทศลาวมันเป็นเงินกีบ มันมันกะค่าเงินมันต่ำแฮง พอได้เงินดอนแม่นบ่ เอาสมมุติว่าอ่าเดือนหนึ่งเขาเจ้าเฮ็ดได้ร้อยร้อยดอลลาร์สิก็คิดเป็นเงินดอนนี่คิดเป็นเงินอ่ะไทยนี่ก็หลายก็สามพัน สามพันบาทแล้วแม่นบ่สามพันกว่าบาท บัดนี้ถ้าคิดเป็นเงิน กีบเด้บัดนี้เงินลาวได้หลาย แล้วบัดนี้น้องๆเขาก็เลยพากันพยายามเฮ็ด เฮ็ดกับประสบผลสำเร็จหลายนะคะ ประสบผลสำเร็จหลาย มีอยู่มีกิน มีเงินสร้างบ้านสร้างซองเนาะเฮ็ดโน่นนี่นั่น แต่บางคนก็ ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าเพราะว่าว่าหยังว่าเจ้ โอ้มีสายเข้า เดี๋ยวจังคุยกันเด้อ เดี๋ยวจังคุยกัน เดี๋ยวเฮ็ดคลิปก่อน เดี๋ยวโทรกลับดอก เดี๋ยวรอให้สายตัดก่อนพี่น้อง ก็ข้างหน้าจอเธอเลืองซะเนาะบัด คนโทรเขามันก็ตัดพี่น้อง ก็ดีใจกับน้องที่ ยายบลเขาไป พยายามไปดันไปกดไลค์กดแชร์ซอยเนาะ น้องเขากะ เป็นผู้หญิง กะผ่านกดผ่านหยังเรียบร้อย มีโฆษณาเข้า แต่ว่ากะ ยอดวิวก็ยังบ่ทันมีก็ต้องพยายามคิดหาคอนเทนต์เนาะ คิดหาคลิปที่มันมีสาระที่มันมีเนื้อหาที่ คนเสพโซเชียลชอบเบิ่งนั่นแหละแต่ว่าเฮาก็ มันก็แล้วแต่ความ ถนัดความสามารถไผมันเด้พี่น้องเลียนแบบกันบ่ได้ ช่องที่บ่ประสบผลสำเร็จยายบลสิบอกให้เด้อว่า อันนี้ก็บ่แม่นว่านั่นเนาะก็เว้าให้รู้จักพวกที่ บ่ได้เจาะจงไผ นะคะ พวกที่เฮ็ดช่องมาแล้ว สร้างดราม่า มีบุหรี่การด่ากันการโจมตีทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ผ่านเด้อสิบอกให้พี่น้องผ่านยาก เพราะว่ากฎชุมชนเขาก็มีแหวอ่านว่า บ่ให้ เฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องเกี่ยวกับอันนี้อันนี้ อืมบ่ให้เฮ็ด มันมีหลาย อืมถ้าผู้ใดเฮ็ดก็ต้อง ต้องเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ล่ะว่ากฎมันมีแบบใดแน่ นะ มันหลายมันหลายพี่น้องแต่ว่า เขาก็ต้อง เขาก็ต้องหลีกเลี่ยง อันใดที่มันผิดกฎ ของ YouTube ที่เขากำหนดมาก็พยายามหลีกเลี่ยง บางคน เฮ็ดช่องขึ้นมายังบ่ทันได้ผ่านกฎ ยังไม่ผ่านกฎพี่น้อง แต่ไป สร้างศัตรูไว้เยอะ ไปเม่นว่าช่องนั่นไปเม่นว่าช่องนี่ แล้วก็มีดราม่า การโจมตีด่าทะเลาะเบาะแว้งกันเอามาเว้าเอามาด่าใน ในช่องตัวเอง ช่องที่ยังไม่ผ่านกฎนะพี่น้อง บัดนี้โดนรายงาน โดนรายงานนะ ไอการที่โดนรายงานเนี่ย YouTube เอ ไอ เขาจะเก็บข้อมูลรวบรวมไว้เลย พอพอเจ้า มีคนติดตาม พันคน คนรับชมวิดีโอของคุณยอดชั่วโมงเต็ม ส่งข้อมูลไปสมัครเป็น ครีเอเตอร์หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ เขาจะตรวจสอบตรงนี้บัดนี้พี่น้อง เขาจะตรวจสอบ เขาก็จะบอกว่าช่องของคุณผิดกฎนั่นนั่นนั่นนี่บ่ผ่านจังสันจังซี่ ให้ปรับปรุงให้เฮ็ดใหม่ ก็ต้องปรับปรุงเฮ็ดใหม่เริ่มต้นใหม่อีก สำหรับคนที่ เฮ็ดช่องใหม่ๆแล้วบ่รู้ อันนี้บ่ได้บ่ได้ว่ายายบลเก่งบ่ได้ว่ายายบล มาสอนเด้อพี่น้อง ก็เห็นหลายช่องที่เฮ็ดแล้วบ่ผ่าน เห็นหลายช่องที่ เฮ็ดแล้วผ่าน ก็ต้องไปเบิ่งประวัติเขา ว่าเขาเฮ็ดคลิปสร้างคอนเทนต์มาแบบใด เขาได้ไป บุหรี่ด่ากันทะเลาะเบาะแว้งกับไผบ่โดนรายงานบ่ ถ้าช่องเจ้ายังบ่ผ่าน เจ้ามานั่งเบ้าด่ากันอยู่ซุมื้อนี่ บอกเลยว่าไม่ผ่านนะคะผ่านยาก เสียเวลามานั่งไล่เสียเวลาเสียค่าเน็ต สอง ทำคลิปไปแล้ว ทำทำคลิป เฮ็ดคลิปไปแล้วนั่งไล่ไปแล้ว มานั่งปั่นวิวตัวเอง อยู่เฮือนจังสมมติว่ายายบนมี อยู่เฮือนยายบนมีโทรศัพท์ห้าเครื่อง มีโทรศัพท์ห้าเครื่อง เอาเครื่องลูกเอาเครื่อง ตัวเองเอาเครื่องญาติ มาปั่นวิว อืม เปิดไปเบิ้งห้านาทีสิบนาทีกดออกเปิดไหม อ่าห้านาทีสองนาทีสามนาทีกดออก กดออกแล้วกดเบิ้งไหม เอ ไอ เขาฉลาดมากนะคะพี่น้องเขาฉลาดมากเขาจะรู้เลยว่า user นี่ หรือ Gmail นี่ เข้ามาแค่ปั่นวิว นะ เขามาแค่ปั่นวิว แล้ว ถ้าอยู่บ้านหลังเดียวกัน อันนี้สิบอกให้เอาบุญเลยเด้อผู้ใดบ่ฮู้ ถ้าอยู่บ้านหลังเดียวกัน ใช้ Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตบ้านตัวเดียวกัน รหัส รหัสอินเทอร์เน็ตตัวเดียวกัน แต่ว่าเขามาปั่นในในในคลิปเจ้าเนี่ย อันเดียวกันเนี่ย โมฆะ เวลาตรวจสอบเจ้าจะไม่ได้อะไรเลย โดนแบนโดนบล็อกอีกต่างหาก เอ ไอ มันรู้ว่า YouTube มันรู้ว่าเจ้าอะโกง โกงเวลา อืม เวลาตรวจสอบจะรู้พี่น้อง เหตุหยังกระสร้างที่เราทำไม่สุจริตอ่ะ สุดท้าย เวลาจะเอาจริงๆโดนตรวจสอบจะไม่ผ่านนะ ถ้าผู้ใดผ่านก็ถือว่าโชคดีเติบ แต่ว่าช่องที่เขา ผ่านไปแล้วเขามานั่งด่ากันน่ะ บ่เป็นหยังอันนั้นนอกจากสิรุนแรงอีหลี รุนแรงอีหลีโดน ช่องใหญ่ๆต่อใหญ่ๆรายงานกันอีหลีจังสีจังสีมีคำว่า เตือนแล้วก็แบน ก่อนเขาจะแบนก่อนเขาจะบล็อกช่องอ่ะเขาก็จะ เขาก็จะมาเตือนคือกัน YouTube ก็จะ ส่งเมลจงเจ้าหน้าที่เขามาส่งข้อความมาเตือนคือกัน แต่ว่าช่องน้อยๆเพิ่งเริ่ม คนติดตามบ่ทันนี่หลาย ด่ากันตั้งแต่ สตาร์ทเริ่มแรกเลยอ่ะ มันมีไงกฎอ่ะ สร้างความทะเลาะเบาะแว้ง ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลละเมิด ล่วงละเมิดทางเพศ อ่า อ่าส่อในทางก่อการร้าย ส่อในทาง ทุจริตนู่นนี่นั่นมันมีเยอะมากไอ้ที่ ที่เขาเหตุมาว่าบ่ให้บ่ให้ละเมิดน่ะแล้วถ้าคุณละเมิดแล้วมีคนกดรายงานไปล่ะเรียบร้อย เจ้านั่งเว้านั่งเฮ็ดเสียเวลาเปล่า สำหรับคนที่เฮ็ด YouTube นะ การแลกทรัพย์ ถ้าไปแบบไม่เนียน เอาเจ้ากดติดตามข่อยข่อยกดติดตามเจ้าไปแบบไม่เนียน เขารู้ว่าแลกทรัพย์กันน่ะ พอ พันคน เวลาก็ตรวจสอบจริงๆ ทรัพย์จะหลุดลงมาเยอะมากเขาจะกดออกเลยพวกใดที่ไปแลกทรัพย์กันเขารู้ เห็นหลายคนเห็นหลายช่องมานั่งเว้านั่งเฮ็ด แต่ว่าผลสุดท้ายผัดสี ผัดสีสร้างรายได้ ผัดตรวจสอบสร้างรายได้ไม่ผ่านเพราะว่าอะไรไม่ผ่านเพราะว่าคุณทำคลิปขึ้นมามีแต่ทะเลาะเบาะแว้งมีแต่ อ่าส่อในการ เกลียดชัง ทะเลาะทะเลาะวิวาทส่อในการเกลียดชัง เป็นภัยต่อ สาธารณชนต่อชุมชน ไม่ผ่าน ยายคิดว่ามีดราม่าคนเขาไปเบิ่งหลายเออคนเขาไปเบิ่งหลายเพราะว่าหยัง คือคนมักเบิ่งคนด่ากันเด้ แต่ว่ามันเป็นผลเสียกับช่องเฮาติ ช่องใหญ่ๆเขาบ่เป็นหยังแล้วเขาผ่านแล้ว เขาก็สนุกด่าแล้วแต่ว่าช่องน้อยๆบ่ทันได้ผ่านที่ไปด่านำเขานี่เจ้าจบเลยล่ะ บางคนก็ว่าเฮ็ดช่องขึ้นมาเพื่อความสะใจว่าจะด่าคนอื่นน่ะก็เฮ็ดไป แต่ส่วนมากมันบ่ใช่ทุกคนที่ทำช่อง ก็เพื่อจะเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษบางคนมันได้เยอะได้เยอะถ้าเป็นพวก เน็ตไอดอลพวกดาราศิลปินพวก อินฟลูเอนเซอร์เขาจะ ทำเป็นอาชีพหลักเลยนะคะอย่างอื่นเป็นอาชีพเสริมอันนี้เป็นอาชีพหลัก พี่น้องฮู้บ่รายได้แต่ละเดือนเขาได้เท่าไหร่ล้าน อืม ต้องเรียนรู้เด้อ ก็ดีใจนะคะ กับน้องๆทางสปป.ลาวที่ผ่านยายบนกับอืม หนุนยายบนกับดันอยู่ น้องเขาผ่านมีโฆษณาเข้าก็พยายามทำคลิปที่มันมีสาระ ทำคลิปให้มันน่าดูคิดหาคอนเทนต์อย่าไปลอกเลียนคนอื่นเอาเป็นแบบว่า ตัวตนของเราอย่าสร้างภาพ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดีใจด้วย ผ่านกฎมีโฆษณาเข้าเรียบร้อย เอาละเย็บบนพอละพี่น้องบัน ปั้นไหนนั่นไปเรียบร้อยแล้ว แอปเปิล ก็จะไปกวน นะคะเห็ดเป็นไผ่พี่น้องเห็ดเป็นไผ่เป็นแย้มมาให้พ่อใหญ่ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อมื้อนี้ก็เย็บบนกับซ้ำนี่ละอาหารเช้า บ่แม่นเช้าเราจะเที่ยงแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ